Enjoy the game เหมือนเดิมนะ ซิงค์มันได้ตัวเดียวผมจะไม่กดขึ้นเลเวลอันนี้ดีนะเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้มันอันที่2ว่ะ I for any I item นั่นแหละ อุ้ย ไม่ใช่ผมชอบอันนี้มากเลยอะ ตังค์มันเยอะดิอะ เดี๋ยววันตัง ไม่เลยหน้าสแลมเลยครับ ผมต้องสแลมนี่เหรอแบบทีเพม เก็บไอเทมสูงสุดได้กี่ช่อง20ช่องครับ ก็อันนี้เราจะเห็นแค่10ใช่ไหมครับแล้วถ้าคุณมีชิ้นที่11อ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก10ช่องให้เก็บได้เยอะๆเลย อยากชนะ แต่ผมไม่มีไอเทมสแลมดีๆอ่ะที่เสียใจว่ะ หัวดอทุกอันเลย <laughs> ครับ ไม่อยากขายนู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 มัน2ตัวแล้วอะ
Nakama.
คอมไหนโหดน่าจะโดน nerf scrap 6อ่ะควรจะได้โล่น้อยกว่านี้ตอนนี้มันได้เท่าไหร่อ่ะ scrap 6บอกว่าจะได้โล่60หน่วย ต่อไอเทมใช่ไหม อาจจะต้องเหลือสัก50อยากเล่นไฮเมอร์อะ ไฮเมอร์บิวกันเบดอะไม่เคยเล่นเลย บูบับกันเบดอะ น้องไอสัตว์ โอเคดูตลกไปอย่างแรงเลยตลกยังไงวะ เก่งอะไร เก่งหมดอะ4 บาทเซ็ตเนี่ย5 บาทนุ่นมีแต่ตัวซึม ไม่จริงๆ5 บาทผมว่าเก่งหมดไว้ซึมสุดเคสลีน นอกนั้นมีพื้นที่ให้อยู่หมดเคสลีน พื้นที่ให้เล่นน้อยอะไม่ใครหยิบอะไรมาบ้างผมยังไม่ได้ เหลือ1ช่องได้ไอเทมเลเวล พาวเดอร์แบบคุมไอเทม ได้ไอเทมยูนิตตายเพนโดล่าเบน อันนี้อะไรอะ ช็อป3 บาท เวล5บิ๊กแข้ง2ดาวนี่เฉลี่ยเกมละคนอะเจอเวียดนามอะเจอทุกเกมอะ ตั้งแต่เมื่อวานที่เล่น5เกมเจอทุกเกม วันนี้นี่เกมที่3ใช่ปะก็ยังเจอทุกเกมอยู่ทุกเกมจริงๆครับไม่มีเกมไหนที่ไม่เจอผมหันไปทางไหนก็เจอแต่เขา ลูกรักมาแล้วอะ นี่มันกลับมาทวงบัลลังก์แล้วว่ะ ที่เขากลับมาแล้วอะ จี๊ดครับ กลับมาแล้ว X5 ยังไม่ได้อะผมค่ะ เห็นเปิด Experiment เลยมาครับ ไม่เรียกหนูหน่อยนี่ผมน่าจะแพ้อะ ไอเทมครักคือตัวตัดสินใจคอมผม เพราะว่าผมมีถ้าผมได้ธนู2อันธนู3อันนะผมไป Twitch ได้เลยอะผมใส่กุนซูจอกเกาะตีกระจายผมใส่ตีกระจายด้วยอะ เราห้ามต่อต้าน 2% ใช่ป่ะคนดูตามหลักการ108 4850 6895 4360ไข่วะเนี่ย สถานการณ์นี้เราห้ามต่อต้านใช่ไหม จิ๊ดจี๊ดมาทวงไม่ว่าครับแต่จิ๊ดจี๊ด2ดาวให้พี่ด้วยจริง จริงเลยน้องจิ๊ดจี๊ดจิ๊ดจี๊ด2ดาวให้พี่ด้วยวายคู่กับไอ้นี่ไงกอดไงพิทไฟเตอร์ผมรอดูไอเทมรอบเนี้ย ธนูสักชิ้นหนึ่งอะ ตาไอ้ที่ไอเทมแม่งไปไฮเมอร์นะนี่
Where are your friends? Mine are all around.
ฮะ
Death is in bloom.
ฮะ ผมเห็นแต่ไอเทมแท้งอะครับ ธนูเพียบเลยครับ ไอ้ที่ผมเห็นแต่ไอเทมแท้งอะ ถึกๆเลยครับ Twitch blue buff ต้องมาครับ blue buff ก็แย่แล้วน้อง จริงแม่งผมรีได้ออกผม Dragon Claw ไปแล้วมันไม่ redemption ผมจะได้ pure tank อยู่แล้วเนี่ย perfect tank อะ Warmog armor กันหนึ่งอะไปไหนวะเนี่ย ไอเทมมันไป mage มากเลยอะ อันนี้เรา roll ได้เยอะมากนะ ได้เอาล็อตมาทำเหี้ยอะไรอีกอะคือกูหยิบอันนี้กูก็เล่นไฮเมอร์ดิงเจอร์แล้วเนี่ยไอสัตว์ มีได้ให้ธนูกูไหม ลูกเต่านี่กากหยิบทะเลกากตลอดเลนนี่แบก ซาเวชบินไม่ช่วย มีอะไรช่วยกูสักอย่าง ช่วยด้วยเฮล4 บาทใครบูบับได้บ้างได้แค่ไฮเมอร์ดิงเจอร์ครับคุ้มสุดไม่มีใครคุ้ม ไปกว่าไฮเมอร์ดิงเจอร์แล้วแต่ละอย่าง เนี่ยเรามีโล6ทีไปทำไมนั่นเนี่ยซาเวชบินนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยิงมัน Twitch ปิ้ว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 อ้าวพาวเดอร์โดนตัวเองนะระยะใกล้เรียบร้อย ไฮเมอร์มันคุ้มบูบับเพราะว่ามันเป็น Visionary อะ mana ดีด mana ค่อนข้างไว จากด้านข้างนี่ผมต้องการธนู2อัน อ๋อบูบับจริงๆไอ้นี่ก็เล่นได้นะซิลโก้อะแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น คือผมหยิบดาบไปอันหนึ่งผมเล่นไฮเมอร์ได้แล้วเนี่ย หยิบดาบไอเทมมันไปไฮเมอร์อะน้องไปไฮเมอร์แล้วกัน ก็เนี่ยไฮเมอร์ได้บูบับได้กันเบส หมัดอันนี้ใส่ไอ้นี่ก็ได้ การเบส
Choke the life from
ไฮเมอร์ Visionary เยอะๆอะ Visionary 4เฟกซัมติงบาบาบาผมว่ายังไงก็ไปไฮเมอร์ มันได้2อย่างอ่ะหนึ่งคือเราพยายามหาของ Twitch ใช่ไหมเป็น Twitch แต่ว่าปกติไฮเมอร์มันจะเล่นคู่กับใครวะไฮเมอร์เล่นคู่กับคอกิได้ดิจริงๆจริงๆเราเล่นคู่ได้นะผมสามารถทำได้นะ ไฮเมอร์คู่กับ Twitch อะ เพราะผมเล่นแค่ Visionary 2ของแท้งมี2อันแค่นั้นก็ถึกแล้วแค่ถ้าเกิดเล่นกับไฮเมอร์ Experiment มันจะเล่นได้แค่3จริงก็เล่น5ได้นี่5ไฮเมอร์6เติมได้อีก2หนูรักแต่ไอเทมไม่รักพี่ ไอเทมไม่ไหวเลย ทำไมเขามี4 บาท 2 ตัวตัวหน้ากาเลน รอบนี้ item tank เยอะเลยผมไม่ชอบเล่นสครับผมไม่ชอบเล่น item tank แม่งไม่เก่ง แม่งต้อง item damage ข้างหลังเยอะๆแล้วก็ตัว fighter ตัวหนึ่งก็คือเอ็กมันเป็นอะไรนะ Academy IE เสียดายเอสเรียวมันไม่มี trait sniper เอเรียว4 trait เวล5คอกเมา2ดาวแต่ก็ไม่แปลกมันได้ไอ้นี่มา ทุกๆ4 shop มันจะเป็นตัว3 บาท รอบนี้น่าจะต้อง4-2ขึ้นเลเวลเราไม่ได้รวยขนาดนั้น เฮ้ยธนูมานั่นน่ะธนูมานั่นน่ะ แทงเลนา
I was lucky to get into the academy. I can't let the school down.
ให้เมอร์มาแล้วอ่ะ เชี่ยไปเลยให้เมอร์อยากเล่นมึงมานานละ อยากเล่นคุณมานานแล้ว ฉันอยากเล่นคุณมานานแล้วคุณไฮเมอร์ ไฮเมอร์ใส่2ชิ้นนี้นะแล้วก็อีกชิ้นเอามาจาก Academy มันได้ IE อ่ะ พี่ต้องแถว2ไม่ใช่เหรอ น้องมันตลกแถว2อ่ะ ดู trait พี่ด้วยน้องดู trait พี่ด้วย trait พี่แค่ไม่มี sniper แค่นั้นเอง ค้างเวล7ไม่เอาเฮ้ยไปบอลป่ะคนดู เฮ้ย Academy +1ว่ะ ผมว่า Academy +1เล่นง่ายอ่ะโอนอื่นกัน เอาล็อตมาทำเหี้ยเยอะแยะไอสัตว์ เฮ้ยผมเดี๋ยวนะ Academy มันได้แล้วนะ อ๋อเราเอา IE ไปให้ Twitch ได้ แต่ Twitch ก็จะกลายเป็น ผมมีอะไรตลกตลกเล่นเล่นอันนี้แหละเล่นนี้แหละผมคิดออก ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถอดก่อน ไอ้นี่อย่างนี้ อ่ะ IE สปอนเซอร์คือไหนอ่ะ อ๋อสปอนเซอร์มันให้มาอันนึง เนี่ย ผมส่ง Twitch เข้าเรียนครับคนดู ส่ง Twitch เข้าเรียน <laughs> Twitch ก็จะแรงจาก Academy เดี๋ยวขึ้น8ไปโลกัน หนูมีการศึกษา อันนี้มาทางตลกเลยนะผมอยากเล่นเอง ส่ง Twitch ไปเรียนกับศาสตราจารย์ ได้วอร์ม็อกมา5ผมไม่ใช่ผม5ไม่ได้ใช่ปะ5คือต้องอีกเลเวลหนึ่ง5ทั้งคู่อะ
The world has seen enough darkness.
เอ้ยไม่อยากเป็นการศึกษากันหรอน้อง ผมอยาก Experiment 5 Academy 5 ด้วยอะ ตัวแบกไม่มาเลยครับ ตัวแบกไม่มาเลยครับ เดี๋ยวให้มือชิ้นสุดท้ายเราได้อะไรอ่ะอ๋อผมได้มาครบแล้วนี่หว่า ตัวแบกนะครับตัวแบกนะครับ หนูไม่อยากเข้าเรียน หนูเข้าเรียนหน่อยหนู มี Twitch อะ Twitch หยิบได้นะ Twitch ผมจบแค่นี้แหละ IE ผมอยากได้ของไฮเมอร์ที่ไม่ใช่ IE อะ IE เดี๋ยวไปใส่ S เรียว เอ้ยไม่หรือว่าไปหาของแทงวะมีโอเคของแทงแล้วกัน ได้วอร์ม็อกแล้ว ผมมีแท้ง2ตัว เดี๋ยว drop luck เหรอ drop luck จะไม่ได้ซอซูเลอร์ใช่ไหม เออใช่ drop luck ลงเออกอดดีกว่า เฮ้ย ที่กูสปอนเซอร์6แล้วน่ะไอ้กูไอ้นี่6แล้วน่ะ โอเค หนูต้องรักการเรียนนะ หนูต้องรักการเรียน รุ่นพี่มาครับ รุ่นพี่ไปถึงรุ่นพี่เจสเหรอ ผมเป็น experiment นักเรียนห้องทดลองนี่ก็คือ ไฮเบอร์ดิงเจอร์เป็นศาสตราจารย์ใช่ไหม แล้วเราก็เปิดห้องทดลองให้เหล่านักเรียนมาได้ทดลองของเล่นกันนะครับ ฮ่าพาวเดอร์เฮียอะไรน้องไอ้ตา Academy 6ทำอะไรได้ก็ได้แค่ damage amp เพิ่มครับ หนูทดลองของจริง ได้รับพลังโจมตี 15% และการโจมตีครั้งถัดไปจะ การโจมตีครั้งถัดไปหลังจากไล่ skill จะได้รับโอกาสที่เข้า 35% และความเสียหายจริง 90% มันต้องเป็นของไฮเมอร์ป่ะอันเนี้ย แต่มันเป็นพลังโจมตีอะเด็ ได้รับพลังโจมตี 15 และการโจมตีครั้งถัดไปหลังจากไล่ skill จะได้โอกาสที่เข้า 35% ของความเสียหายจริงก็ Twitch นั่นแหละ Academy ใช่ไหมครับนี่ไง6ก็คือไม่ได้ item เพิ่มครับ5คือได้ Warmog ใช่ไหม6 6บอกว่าได้ damage amp เพิ่ม 8% แล้วก็ได้เลือดด้วย นี่นะ Twitch ผมมี damage amp 17% จากการใส่ เนี่ยมี 11 ใช่ไหมแต่ว่าผมมี IE จาก Academy Damage Amp เลยเป็น 17 ไป นักเรียนในห้องทดลอง ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยคนนี้ไฮเมอร์2ดาวว่า ยิงมัน Twitch ตัวเหี้ยอะไรวะหน้าข้างหน้ากาเลน ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โหไม่ไหวว่ะผมต้องให้เมอร์2ด้วยว่ะสู้ไม่ได้เลยอะหรือว่าเรา drop experiment เหลือ3อีกท่าหนึ่งอะอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่านี้1 2ก็เป็นท่านี้ แล้วก็ท่านี้นี่ Twitch damage amp 37% เดี๋ยว Twitch ต้องมายืนฝั่งนู้นแทน เนี่ยจะเป็นท่านี้แทน ต้อง roll ต่อนะ ผมบอร์ดผมไม่เก่งเลย ไฮเมอร์มีอะไรที่ดีกว่านี้ปะ มีนาชอ เอาไออีออก
They are the plague.
เดี๋ยว
Men live, men die.
ขอให้
Change is good.
สวย
For great science!
ขอมุนได้ปะ อยากได้มุนนะเด มุนโดอีกหนึ่งมุนโดอีกหนึ่งห้องทดลองนักเรียน let's go และเจสใส่2ชิ้นจาก Academy ไฮเมอร์ที่เป็น Academy นะครับไม่มี item Academy นะครับสุดยอดมาก มี Twitch นะครับที่ไม่ได้ที่อยากเข้าเรียนด้วยนะครับ เอ้ยเฮียเร็ว3ดาวไอสัตว์ ยิง ยิงยิงนี่ไงลูกแมงมุมมันมาไม่ทันน้อง
Oh, that's gonna fester.
ลูกแมงมุมมาไม่ทันพี่หรอก ผมขึ้นเลเวลได้ยังไง หรือผมต้องมุนโด2ดาวแล้วเอา item มาให้มุนโดผมว่าผมต้องมุนโด2 ดาวอะ
Imagine us, heroes.
They will be sundered.
จริงๆเวลหน้าเราไม่ได้เติม Experiment อยู่แล้วป่ะเราอยากเติม sniper ให้ Twitch มากกว่า เพราะว่าตอนนี้เราไม่มี sniper แป๊บนึงนะ ผมควรลงเออร์กอดเดเออร์กอดแทนนูนูไม่จริงๆผมต้องไม่เล่นบุนโดป่ะที่ผมเล่นผิดป่ะ เราต้องเล่นเออร์กอดเราต้องไม่เล่นบุนโดเพราะว่านูนูได้วิชนารีเออร์กอดได้อาร์เทลิส เอามุนโดออกไม่เอามุนโด
Testing.
โอเคงั้นเป็นภาพนี้แทน เป็นภาพนี้แทน เจ๊ยืนหน้ายืนหลังอะไรเก่งกว่ายืนหน้าครับยืนหน้ามีซีซีที่เขาเมา3ดาวยังบอลนี้ นี่ไงเราจะได้ trade เพิ่ม นี้สวยกว่า หรือไม่ก็ไซล่าไม่ผมว่าอันนี้แหละ เอสเรียวมันจะ3อะ อยากขึ้น งั้นผมขึ้นเลเวล เพราะว่าเรา2ดาวหมดแล้วเนาะตัวละครหลัก อยากเติมเคสแล้วก็อยากหาถ้าแพ้อีกก็โลเอเรียว3เอเรียว3ช่วยผมได้จริงเหรอ อารมณ์เหมือนคอมเมื่อกี้เลย GP 3แต่ก็ที่2อยู่ อุ๊ยอันนี้นักเรียนอะไรครับ Academy 5 ฟอร์มสวอปเปอร์ ผม Academy 6ระหว่าง5กับ6 นักเรียนคนไหนจะแน่นกว่ากันมึงเลเวล8เจส2ดาวที่กูอาร์คเลียว แปลกๆหรือเปล่าวันนี้แปลกๆหรือเปล่า แต่นูนูยังอยู่นูนูยังอยู่ นูนูยังอยู่เจสล้มว้าว ว้าวนี่ไงมาดีศาสตร์มาดีน้อง <laughs> มาดีน้องมาดีน้อง ตายไปเลยคาเดมี่5ตายไปเลยอะไรอ่ะของเราเต็มหมดแล้วหาของเอสเรียวแล้วกันเนาะ แทงเราถึกสัสๆละ เอสเรียวมี IE ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าใจแอนนะ มีสายเต็มไปหมดครับ แล้วทำไมผมมีเสาเจส2อันนะ skill โคตรนัว เหี้ยผมว่าเราแค่เติม sniper เราเก่งเว้ย จัด sniper ตอนนี้ Twitch damage amp เท่าไหร่อ่ะ37อันนี้เหลือ21โอ้โห damage amp คนละรุ่นเลย damage amp academy 5กับ ไม่มีนี่คนละรุ่นเลยของสปอนเซอร์ถ้าเรา craft เองมันได้โบนัสไหมไม่เข้าใจคำถามครับหมายถึงว่ามันมี IE แล้วเราเอา IE จากเอเรียวไปใส่ Twitch เหรอมันก็นับว่าเป็นคนละชิ้นนะครับ ไอเทมมันมาจากคนละแหล่ง อันนี้มันมาแหล่งจาก Academy อันนั้นมันมาแหล่งจากการ craft เฮ้ยเอลิสยืนหลังคนนี้ ถือว่ามีสไตล์นะการเล่นเอลิสยืนหลังถือว่ามีสไตล์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูว่าไม่ได้เก่งที่เอลิสละ เก่งที่เร็วมึงไงสัตว์ แบ็กโรดคองคูเลอร์เร็ว3ดาว เฮ้ย top four ได้ปะเนี่ย19ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายครับ19เจอใคร ที่เจอคอกมวยสัตว์ แล้วกูก็ย้าย position ไม่ได้ family เต็มเซิร์ฟไทยเลยครับช่วยด้วย อ๋อสกา3คอกเมา3แล้วว่าไอ้คอกเมามันกันเบสแสงด้วย เจสทุบสกาออกไปข้างหลังดิ สกามาล้วงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันซีซี Twitch โอเคไม่โดนไม่โดน เจสอยู่ไหนเนี่ยเจสตายไปแล้วเหลือนูนู ที่ข้างหลังเลือดไม่ลดเลยอะ เลือดไม่ลดสักหยดไอสัตว์ top four ครับเหลือได้ reroll อ่ะไอ้นี่ reroll คอกเมาไอ้นี่ reroll TF ลอริส แล้วก็อันนี้ แบ็กโรดเอลิสแบบ แต่ว่าเขาเร็ว3ดาวดาเลีย3ดาว Twitch เป็นนักเรียน อีผมส่งหนูเข้าเรียน จริงๆบอร์ดนี้ผมว่าเก่งนะ ถ้าเกิดไม่โลภขึ้น9อ่ะคุณ roll นูนู3เอเดียว3ไปเลย น่าจะเก่ง แต่ว่าผมไม่ roll ใครจะโลก็โล ไม่โล เอสเรียวอะไรอีกอะ กาเบก ผมส่ง Twitch เข้าเรียนครับนี่ อี ผมเจอใครผมเจอ TF3 บอร์ดนี้เล่นเป็นแบบรีโลได้นะถ้าใครอยากไปเล่นตามนูนูเอานูนู3ดาวกับเอเรียว3ดาวมาสู้ ลอริสเขา3ไหมลอริสไม่3โดนเจสทุบแคทแรกเมื่อกี้ เจสส่งลอริสเข้าประตูส่งแทงเข้าประตูอ่ะ เชียชนะว่ะ ฮ่าฮ่า top 3ไอ้ขอเมาตายดิขอเมาตายได้ที่2ขอที่2เอลิสฆ่ามันเอลิสกูไม่เคยเชียร์ใครขนาดนี้มาก่อนฆ่ามัน เฮ้ย มันจบแล้วครับ มันจบแล้วครับช่วยด้วย
The heart of Piltover is its people.
ช่วยด้วย เอ้ยแต่ผมเจอเอลิสอะ เอ้าเขาเปลี่ยนตัวละครแล้วนี่เขาให้เป็นเลอบังแบกแล้วนี่เขาไม่ได้ใส่เอลิสแล้วอ๋อนี่ execute เลยเอลิส execute เลยนะเว้ย ทำไมถึงไม่เล่นเอลิส execute อะ execute เลยนะเว้ย TF3 เขาไม่ไหวเป็นผมไม่เปลี่ยนด้วยนะ เขาอุตส่าห์ anomaly เอลิสเป็น execute อะ หนูเป็นนักเรียนไป นี่เจสผมได้แคสเดียวเองอะผมเกลียด CC ไซออนมากเลยโอเค GG ครับได้เท่านี้ ได้เท่านี้ GG GG Academy 6นักเฟกอยู่ในตัวเราเสมอครับทุกคน แค่พวกคุณจริงๆจริงๆ หลักการเฟกมันง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวแค่พวกคุณทำหรือเปล่า ในผมขอดูคอมเมนต์ในไลฟ์ก่อนว่าหลักการเฟกเป็นยังไงผมอยากรู้ว่าหลักการเฟกของพวกคุณเป็นยังไง มันง่ายมากเลยครับ สำหรับผมนะหลักการเฟกมันง่ายนิดเดียว นิดเดียวเลยผมจะ roll ไม่ใช่เกี่ยวกับการ roll ไม่ได้เกี่ยวกับการ roll ไม่ได้กดดีด็อกไม่ใช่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  ไม่ทำก็ผมจะ roll ไม่ใช่ อย่าเปิดเว็บ อย่าเปิด อย่าเปิดครับเพราะถ้าคุณเปิดอ่ะมันจะแบบ มันจะมีสิ่งที่ดึงเราเว้ยแบบเฮ้ยเล่นอันนี้ป่าวะเฮ้ยไปอันนี้ป่ะอะไรเงี้ย เฮ้ยไปอันนี้ป่ะ เฮ้ยอันนี้ S tier ไง เหมือนแบบกำลัง อารมณ์เหมือนคุณกำลังขับรถอะขับรถมีตัวละครไหลเข้ามาอ๋อมีอันนี้เข้ามามีเข้ามา มีป้ายข้างทางเขียนว่า S tier ที่1นี่ป้ายข้างทางเขียนงี้เลย S tier ที่1แล้วก็เลี้ยว เราก็เลี้ยวเลย แค่อย่าเปิดเว็บแค่นั้นเองครับมีแต่ฟอร์สครับเฟกไม่เป็นดูเว็บเดียว เฟกตามเว็บชิบหายแน่นอนครับผมเฟกแล้วครับแล้วเฟกไปเคมบอลลอนเฟกเท่ากับเปิดเว็บหลายแท็บครับ เปิดเว็บหลายแท็บเฉยเลี้ยวจนแหกโค้งครับ นี่ผมอยากลองเองนะ ถือว่า work นะครับ บอร์ดนี้ แต่ก็เหมือนที่ผมบอกอะถ้าบอร์ด ผมมองว่าถ้าเอามีโอกาสสู้สกากับคอกเมาใช่ไหมเราต้องเอา3ดาวไปสู้ครับ ก็คือเอาเอสเรียว3ดาวไปสู้ เอาโนนู3ดาวไปสู้ แล้วถ้าเกิดคุณทำเอสเรียว3ดาวได้อะอาจจะต้องถอดของสปอนเซอร์จาก Twitch มาให้เอสเรียวสักชิ้นหนึ่งเพื่อ boost damage อย่าลืมว่าตัวละคร Academy ที่ใส่ของ Academy อ่ะมันจะได้ damage amp เยอะกว่าปกตินะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเอาไอเทมของ Academy อ่ะใส่ให้ Academy มันจะได้เลือดกับ damage amp ที่เยอะกว่า ตัวละครที่ไม่ใช่ Academy ไม่ใช่ว่าคุณเล่น Academy แล้วคุณก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่สมมุติว่า Academy 3 ให้อะไรนะ ให้ IE คุณ คุณก็บอก เฮ้ย นี่ไงพี่ผมได้ IE ฟรี ผมก็เอา IE ไปใส่ตัวที่ไม่ใช่ Academy ผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิดครับ ผมเคยพูดเสมอว่า TFT ไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ถ้าคุณอยากได้ ประสิทธิภาพที่มากที่สุดที่maximum ที่สุดเท่าที่เทคคำอธิบายที่เราอ่านมาที่เราจะใช้ได้ คุณควรเอาไอเทมสปอนเซอร์ไปใส่ตัวละครที่เป็น Academy ครับ มันจะคุ้มค่ามากที่สุด อย่างรอบนี้ผมได้ Infinity Edge ได้ Warmog Armor แล้วก็เสื้อช็อต Ionic Spark เท่ากับว่าผมไม่มีไอเทม damage ข้างหลังเลย มีก็มีแค่ IE อันเดียว ผมก็เลยหยิบตา Academy +1มา แล้วอยากลอง Academy 6 ด้วย แล้วก็แปะ Twitch ใส่ IE ไป ส่วนของแท้ง2อันก็เจดรับจบครับ เสื้อช็อตกับ Warmog Armor นี่ผมเกลียด CC ไซออนมากเลยเวลาเจอ น่าเบื่อมากเลย แบบไซออนหลุดจากโซ่ แม่งพุ่งชนแท้งเรา skill Q ทุบอีกแท้งกูไม่ได้เล่นนะแบบเจสผมได้ skill ทีเดียว ไม่ได้เล่นเลยไซออนแม่งน่ารำคาญแค่ตรง CC นี่แหละ เวลาเจอไซออนนี่โคตรอยากมี Quicksilver หรือไม่ก็Banshee Veil ไปให้แท้งน่ารำคาญ CC แม่งไม่ได้ cast สักทีใส่แล้วประสิทธิภาพของมันจะคูณ 2 ใช่ครับ มันจะได้เลือดเยอะขึ้นกับ damage amp เยอะขึ้นครับ Family Number Four ไหมครับ <laughs> ตัวละครมามันก็เล่นไป อยากเล่นอะไรก็เล่นจริงๆแล้ว
Ma meilleure ennemie, c'est toi. Puis moi, le pire, c'est toi.